ครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกับอดีตทหารพรานกรกตเกตุแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่กฎวันนี้สอบถามในเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐพงษ์ ณัฐพานิช ที่ท่านออกมาบอกว่าณตอนนี้ไฟเขียวแล้วทหารสามารถใช้ยุทธวิธีทางการทหารได้เลยฟังครั้งแรกแล้วความรู้สึกของอดีตทหารพรานเป็นไงบ้าง
ฟังครั้งแรกดีใจนะครับคำว่าไฟเขียวนะครับไฟเขียวหมายความว่าให้เราปฏิบัติการด้านทหารถ้าหากว่าเขมรมันล้ำแดนมานะครับอันนั้นก็ดีใจนะครับที่ได้ฟังคำว่าเปิดไฟเขียวนะครับแต่เมื่อฟังสามข้อที่ท่านให้มาแล้วก็ตกใจนะครับ
อืม
โดยเฉพาะอ่าข้อที่สองนะครับเริ่มจากข้อที่ข้อแรกนะครับ อ่าพันพลเอกณัฐพลบอกว่า หากว่า เจอทหารเขมรเนี่ยติดอาวุธล้ำแดนเข้ามา ให้ใช้ ตักเตือนด้วยวาจาก่อนว่าเฮ้ยมึงข้ามล้ำแดนเข้ามาแล้วเนี่ยออกไปถอยไปถอยไป อันนี้นะครับ ก็ฟังก็ก็พอจะทำได้นะครับแต่ข้อที่สองท่านบอกว่า ถ้าหากว่า ตักเตือนด้วยวาจาแล้วมันไม่ฟัง ให้ยิงปืนตักเตือน นะครับโดยไม่ต้องยิงใส่ตัวเขา อันนี้ทำไม่ได้อย่างแน่นอนในสนามรบนะครับเพราะว่าการยิงปืนแบบนั้นนะครับจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะมันจะยิงสวนกลับมาทันทีเลยนะครับมันไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าเหมือนเรานะครับมันจะยิงแสกหน้าคนที่ตักเตือนหรือว่าฝ่ายฝ่ายเราเลยนะครับอันนั้นทหารระบบทหารมันเป็นแบบนั้นนะครับในสนามรบ
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ ยิงปืนตักเตือนเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ว่าเขาไม่ว่าไม่ว่าเรานะครับ เพราะว่าการจัดกำลังรบเนี่ยทั้งสองฝ่ายมันมีอยู่แล้วไปกันสิบสองคนอย่างน้อยๆนะครับแล้วก็ คนหนึ่งมีการเจรจามีการตักเตือนให้เขาเห็นเห็นเป้าหมายให้เห็นเห็นเรานะครับอีกสิบสองอีกสิบเอ็ดคนนี่ต้องวางกำลัง ตึงแล้วก็เล็งปืนใส่ฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วเขาก็ทำเหมือนเรานะครับ ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาเขาจะได้ยิงทันทีนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าเราเตือนเขาแล้ว เราใช้ข้อสองก็คือยิงปืนขู่ปัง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 แบบนี้นะครับ ฝ่ายตรงข้ามหรือเขมรเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ยิงปืนขู่หรือว่ามันไม่ได้กลัวนะครับทหารมันไม่กลัวกันอยู่แล้วนะครับ เขามียุทธวิธีเหมือนเราอยู่แล้วเขาก็จะยิงสวนเข้ามาใส่เราทันทีแล้วครับรัวสนั่นหวั่นไหวเกิดการปะทะกันเลย
อืม
แต่เราจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบจะเสียชีวิตนะครับเพราะว่าเราเป็นฝ่ายยิงขู่เขาก่อนแต่เขายิงเล็งเป้าเราเลยนะครับ
อืม
เป็นแบบนั้นครับในสนามรบ
เพราะฉะนั้นพี่มองว่าคำว่ายิงขู่อ่ะ มันใช้ไม่ได้จริงในสนามรบถูกไหมพี่
ในสนามรบเขาไม่เคยมียิงขู่นะครับ
อือฮึ
ปืนนี่ถ้าหากว่าเสียงดังออกไปแล้วเราต้องยิงเข้าสู่เป้าหมายนะครับต้องให้ถูกเป้าหมาย นะครับ
เพราะมันไม่รู้ใช่ไหมพี่ว่ามันเป็นเสียงปืนใครเสียงปืนอะไรยิงมาฝั่งไหนเพราะมันไม่รู้ถูกไหม
มันไม่รู้ว่าเรายิงขู่หรอกเสียงปืนเนี่ยในสนามรบเขาฝึกฝึกมานะครับถ้าหากว่ามีเสียงปืนจากฝ่ายตรงข้าม
อืม
ไอ้นั้นมันหมายถึงว่าเขาต้องการที่จะเอาชีวิตเราแล้วเราก็ต้องทำลายชีวิตเขาเช่นกันนะครับในสนามรบเป็นแบบนั้น
อืม อืม ในยุคของพี่เคยเกิดขึ้นไหมในช่วงแบบไอ้มันลุกมาเว้ยไปเจรจากับมันหน่อย
ในสมัยยุคทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายผงชัยที่พี่อยู่นะครับมันเราเป็นหน่วยรบโดยตรงนะครับ คำว่ายิงขู่ไม่เคยมีคำว่าเจรจาไม่เคยมีลาดตระเวนไปเนี่ยเจอกันปุ๊บก็ใครเจอก่อนก็ยิงก่อนทันทีคนที่ยิงก่อนได้เปรียบนะครับก็คือความไวเป็นของปีศาจอยากทีมอยากมีชีวิตรอดจากสนามรบกลับมาจะต้องยิงมันก่อนนะครับ
อืม อืมแล้วเคยเกิดขึ้นไหมแบบ ในยุคหลังๆอะไม่เอาไม่ใช่ยุคพี่ยุคหลังๆมาแบบเจรจากันมีไหมแล้วเจรจากันไม่รู้เรื่องแล้วยิงกันมีไหม
ยุคหลังๆมีนะครับช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยทหารพรานกรมสองหกนะครับ
อืม
ตอนที่รบกันปีห้าสี่นะครับที่เนินสามห้าศูนย์ ปราสาทตะควายนี่แหละนะครับเขมรมันก็มาทำบังเกอร์ไว้ลุกล้ำแดนเข้ามา จ่าโก๊ะก็นำทีมนำลูกน้องไปสิบสองคนนะครับไปเจรจา แต่ว่าจะเข้าไปเจรจาคนเดียวคือจ่าโก๊ะจะเข้าไปเจรจาแล้วอีกทหารพรานอีกสิบสองคนก็วางกำลังตึงเล็งไว้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ยิงช่วยนะครับ
อืม
ปรากฏว่าไปเจรจาแล้วให้เขมรมันรื้อบังเกอร์อะไรมันไม่ยอมเขมรรู้ก็รู้นิสัยมันอยู่แล้วมันไม่ยอมอยู่แล้วมันก็ ทำเป็นว่ามันจะยิงเราให้ได้นะครับ เมื่อเจรจากันไม่รู้เรื่องจ่าโก๊ะก็เดินเดินกลับมาเพื่อที่จะวิทยุไปบอกผู้กองบอกผบร้อยว่ามันไม่ยอมรื้อ ขณะที่เดินกลับมาเขมรมันก็เล่นสกปรกยิงด้านหลังเลย
อืม
ทำให้จ่าโก๊ะเสียชีวิตเมื่อเสียงปืนดังขึ้นนะครับ ทหารพรานที่วางกำลังรูปหน้ากระดานแล้วก็ยิงอัดเข้าไปถล่มเข้าไปก็ทำให้เขมรตรงนั้นก็เสียชีวิตหลายคนเหมือนกันนะครับ
อืมตายไปเยอะเหมือนกันนะ
อัน ครับตายเยอะเหมือนกันครับ
นั่นแสดงว่า อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พี่พูดกับผมมาตลอดพูดกับนักข่าวทุกช่องมาตลอดว่า เขมรเจรจาไม่ได้
เขมรเจรจาไม่ได้อย่าไปเชื่อใจเขมรเพราะว่าเขมรเนี่ย พูดแบบนี้มันก็ไปแบบนี้มันกลับหน้ากลับหลังตลอดนะครับ มันเป็นแบบนั้นนิสัยเขมรนะครับทุกระดับตั้งแต่ประชาชนยันถึงนายกมันเลยนะครับ
อืม อืม อ่าอ่าฟังฮุนเซนพูดวันนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้ ฮุนเซนก็กลับไปกลับมาแบบนี้แหละครับตลบตะแลงนะครับขนาดระดับนั้นยังเชื่อใจไม่ได้ยัง ยังเชื่อถือไม่ได้เลยครับ
อืมวันนั้นฟังที่ฮุนเซนบอกโมโหไหมครับที่มันแถลงว่าอะไรนะปิดด่านอีกเป็นร้อยปีเขมรก็อยู่ได้อย่างเงี้ย
มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับก็โมโหเลยครับดีแล้วนะครับที่เราไม่เปิดด่านนะครับลองเปิดดูลองลองปิดดูครับตอนนี้เราต้องปิดไฟได้ข่าวว่ามีการไปตัดไฟแถวปอยเปตแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะยิ่งเดือดร้อนไปอีกนะครับมันจะได้รู้สึกนะครับแต่เขมรเนี่ยมันไม่จำหรอกครับมันยังไงมันก็ไม่จำเพราะตัวมัน
อืม อืม อืม
มันอยู่ มันไม่หลับไม่จำเพราะไอ้ฮุนเซนมันร่ำรวยอยู่แล้วแต่ประชาชนมันจะอดตายนะครับ
อืมพี่ผมผมผมงงอย่างนึงทำไมเขมรมันถึงไม่อยากได้ประเทศไทยจังเลยอะ
อ่า เขมรเนี่ยมันสอนกันมาแบบนั้นเลยนะครับสอนกันมาในหนังสือเลยบอกว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศเซียมเนี่ย เป็นประเทศที่ ไปลุกล้ำผืนแผ่นดินไทยไปปล้นเอาแผ่นดินไทยไปปล้นเอาวัฒนธรรมของเขามาเป็นของเป็นของเขาอ่ะปล้นวัฒนธรรมของเขามาเป็นของไทย
อืม
จริงๆแล้วเราไม่เคยนะครับเขมรเกิดที่หลังนะครับเขมรเกิดประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนี้เองนะครับแต่มันสอนประชาชนแบบนั้นแล้วมันก็ทำเพื่อให้ได้ใจประชาชน ต้องการที่อยู่ในอำนาจมันก็เลยมาพูด เอาดีใส่ตัวเองครับ
อืมคือเหมือนว่าเขาจะปลูกฝังแบบนี้มา ทุกรุ่น
เขาปลูกฝังมาตั้งแต่ยุคฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับสี่สิบปีไปแล้วนะครับ ในตำราเรียนเขาปลูกฝังมาแบบนั้นเลย
อืม อืมโอเคพี่ขอถามอีกนิดนึงว่า ทุกวันเนี้ย เขมรใช้คำว่าลุกล้ำอธิปไตยไทยเข้ามาเรื่อยๆ เนินสามห้าศูนย์ก็เขตเรา ปราสาทตาควายก็เขตเรา ทุกวันนี้เขมรมาอยู่ สิ่งที่มันควรเกิดขึ้นถ้าเป็นยุคพี่พี่ทำไง
ถ้าเป็นยุคพี่มันไม่เกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่าเราถล่มแล้วนะครับ
อืม
กองทัพมีอิสระเสรีในการ รักษาอธิปไตยในยุคก่อนนะครับ แผ่นดินไทยเราอยู่ตรงไหนเราลาดตระเวนทุกวันทุกวันนะครับ เราไปเจอเราก็จัดการเลยนะครับถล่มกันเลยแล้วเปิดยุทธวิธีเขาเรียกว่าเปิดยุทธการทันทีเลยทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเปิดยุทธการแล้วก็ระดมทหารเข้ามาโจมตีผลักดันได้เลยไม่ต้องรอคำสั่งคณะรัฐมนตรีไม่ต้องมีไอ้ขบวนการอะไรต่างๆนะครับสมัยก่อนมันไม่มีเขาเพิ่งออกกฎหมายตอนหลังๆนี่เองบังคับทหารสสก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรตั้ง สมชอะไรขึ้นมาต่างๆในการที่จะทำระหว่างประเทศเนี่ยกระทบกระเทือนระหว่างประเทศต้องผ่านสมช ต้องผ่านกระทรวงกลาโหมผ่านรัฐบาลผ่านสภาผู้แทนมันก็เลยทำให้เรากว่าจะทำอะไรอึดอัดยืดยาดเขมรมันก็ได้โอกาสยึดเข้ามาได้เรื่อยสบายๆเราทำแรงรุนแรงก็ไม่ได้ครับ
อืม แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการทำงานของทหารในการรักษาอธิปไตยเนี่ยก็คือนักการเมือง
พูดตรงๆเลยนะครับ นักการเมืองเป็นผู้ที่ เหมือนกับใส่อะไรล่ะล่ามโซ่ทหารนะครับไม่ให้ทหารทำหน้าที่ได้เต็มที่นะครับอะไรก็ติดระเบียบติดกฎติดข้อกฎหมายไปหมดนะครับถ้าทหารปฏิบัติตาม ภารกิจของเขานะครับก็คือรักษาอธิปไตยด้วยชีวิตเนี่ยรับรองว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นมาเราจะไม่ยอมเราจะไม่ได้เสียแผ่นดินแบบนี้เลยนะครับ
ซึ่งหน้าที่ในการเจรจาคือรัฐบาลไม่ใช่ทหาร
จริงๆแล้วรัฐบาลมีหน้าที่ในการเจรจากระทรวงต่างประเทศก็มีการว่ากันไปตามหน้าที่แต่ทหารมีหน้าที่ในการรบในการปกป้องอธิปไตยอย่างเดียวนะครับ
อืม
มันต้องเป็นแบบนั้นครับ
อืมเพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะให้ทหารมาเจรจามันมันไม่ใช่หน้าที่
มันไม่ใช่หน้าที่ของทหารนะครับทหารคือผู้ที่ต้องใช้กำลัง ทางทหาร ปกป้องรักษาอธิปไตยครับ
อืม งั้นถ้าเป็นยุคพี่นี่ป่านนี้มันน่าจะผลักออกกลับไปอยู่ที่ต่ำของเขมรไปละ
สมัยก่อนนะครับเราไม่มีอาวุธดีเท่านี้เรายังสามารถถล่มโจมตีผลักดันมันลงไปมันไม่ลงไปเราก็ส่งมันไปเกิดเกิดใหม่แค่นั้นเองนะครับ
อืม
มันไม่ได้ยืดเยื้อเหมือนทุกวันนี้เลยครับ
คือถ้าพูดไม่ฟังก็ส่งเกิดใหม่อย่างเดียว
ก็ ที่ผ่านมาก็แบบนั้นนะครับส่งไปเกิดใหม่อย่างเดียว
ส่งกลับทางลัดเลยไหมพี่
ก็เผื่อว่าก็ส่งมันบางทีก็ส่งไปลงนรกเลยนะครับถ้ามันได้เกิดใหม่เผื่อว่าบางทีมันอาจจะนิสัยมันจะดีขึ้นก็ได้นะครับพวกเราจึงไม่เอาไว้นะครับนิสัยเร็วๆครับ
อืม อ๋อเผื่อส่งไปเกิดใหม่แล้วชาติหน้ามันจะได้นิสัยดีขึ้น
เผื่อว่ามันจะได้ดีขึ้นบ้างนะครับ
เออเออเออโห
<laughs>
เป็นวิธีที่ดีนะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนทำแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วตามแนวชายแดนเนี่ยทำให้มันเห็นเลยว่า เราก็มีการเอาหัวมาเสียบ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 ตามแนวชายแดนให้มันเห็นเลยว่าเนี่ยพวกนิสัยไม่ดีพวกรูปร่างอธิปไตยมันต้องเจอแบบนี้
อืมอืม
ทำให้ไม่ว่าจะเป็นสมัยยุคเวียดนามยุคแดนดินแดนไทยนะครับที่ยึดกัมพูชาอยู่เวียดนามเจอเวียดนามก็กลัวทหารพรานจู่โจมค่ายของชัยเขมรก็กลัวทุกสิ่งอย่างพวกข้าศึกทุกหน่วยก็จะกลัวทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายของชัยเนื่องจากว่าพวกเราเป็นหน่วยที่เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ทำให้มันเห็นเลยเสียบประจานให้มันเห็นเลยตามแนวชายแดน
แสดงว่าเมื่อก่อนมีจริงใช่ไหมกับการคำว่าตัดหัวเสียประจานอะ
รูปภาพเพียบเลยครับจริงไม่จริงก็ดูเอาเองครับ
แต่มันเอาออกนำเสนอมาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อมีจริงเหรอพี่มันมันทำเพื่ออะไรอ่ะ
หนึ่งมันเป็นการ เหมือนแฟชั่นของหน่วยเราเลยอันที่สองก็คือตัดไม้ข่มน้ำทำให้ข้าศึกเนี่ยเกิดความกลัวนะครับก็เหมือนกับเราเวลาเราไปรบเนี่ยทหารทุกหน่วยทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะไปรบเราต้องทำเราต้องรู้ว่าทหารหน่วยไหนที่เราจะรบด้วยมันมีขีดความสามารถแค่ไหนมันมีกำลังพลเท่าไหร่มันมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้าง
อืม อืม
มันมีการส่งกำลังบำรุงดีไหมมีขวัญกำลังใจในการรบดีไหมเขาก็จะสืบเหมือนเราเราก็สืบเหมือนเขาเราจึงจากกำลังที่เหนือกว่าไปนะครับเมื่อเขาสืบรู้ว่าอ๋ออย่างไปรบกันที่ช่องบกอุบลยุคเวียดนามอยู่นะครับฐานทหารพรานจู่โจมค่ายพงชัย ไม่เคยถูกเวียดนามเข้าตีเลยแต่ฐานทหารหลักนี่ถูกเข้าตีเกือบทุกวัน
อืม
เขาก็สืบดูเหมือนกันว่าโอ้หน่วยนี้ค่ายปักธงชัย พวกนี้มันสิบคนเราไปเป็นร้อยมันก็สู้แค่ตายเราจะไปเลยเสี่ยงมันจะคิดแบบนี้แต่โอ้ไปตีหน่วยนี้อ่อนอ่อนอ่อนกว่าอ่อนกว่าง่ายๆไปสิบคนก็สามารถตีแตกอันนี้ก็เรื่องจริง
อืม ไม่ไม่พี่ทำไมผมถามหน่อยว่าทำไมทหารพรานค่ายปักเนี่ยคนเหล่านี้คืออาสาหมดเลยนะคือคนธรรมดาที่อาสาเป็นทหารพรานทำไมใจมันถึงอะไรขนาดนั้น
ทุกคนที่จะไปเนี่ยครับพร้อมแล้วเซ็นใบตายเมื่อก่อนยุคพี่ไปรบกับพอคอรบกับอะไรยุคแรกๆเนี่ยนะก่อนจะออกยุทธการแต่ละครั้งจะมีกระดาษมาหนึ่งแผ่นก็เรียกว่าเซ็นใบตายก่อนออกรบพวกเราจะต้องเซ็นใบตายอ่ามอบอำนาจถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะต้องมอบสมัยนั้นตายได้ได้สามหมื่น
อืม
เราจะมอบเงินค่าทำศพเราให้ใครไอ้พวกเราก็บางคนก็ทำเล่นมอบให้ดาราที่ชอบนะครับแล้วก็ไปแล้วก็ตายจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
เออคือทุกคน เหมือนว่ายังไงพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อแผ่นดิน
ก่อนที่เราจะไปรบเขาจะสัมภาษณ์เราแล้วเราพร้อมที่จะตายเพื่อประเทศชาติไหมหน่วยนี้คือหน่วยรบนะ
อืม
ไม่ใช่หน่วยแต่งเครื่องแบบเดินโก้นะก็คือหลังจากฝึกจบปุ๊บเราถูกส่งเข้าสนามรบทันทีไปทั่วประเทศตรงไหนก็เปิดยุทธการปุ๊บเขาขอกำลังมาเราก็ส่งไปส่งไปเราไม่ได้ไปตั้งฐานอยู่เฉยเราคือเราเข้าตีเข้าตีเข้าตี ทุกสมรภูมิที่พวกเราไปก็เราก็จะมีคนเจ็บคนตายเป็นธรรมดา มองอ่าในกองร้อยเนี่ยถ่ายภาพก่อนจะออกสนามรบก็ถ่ายภาพรวมกันปั๊บปั๊บพอจบยุทธวิธีจบยุทธการกลับมาไม่เคยเหลือไม่เคยเหลือครบทุกครั้ง
อืม
นะครับเอาอย่างน้อยๆก็ตายสามคนสี่คนห้าคนของร้อยหนึ่งนะครับบาดเจ็บยี่สิบสามสิบมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งทุกคนทำใจพร้อมที่จะเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ
คือไม่มีใครกลัวตายเลยว่างั้นตอนตอนนั้นหมายหมายว่าหมายว่าจิตใจอะพี่จิตใจเวลามันไปลบอะมันบอกตัวเองว่ายังไงอย่างอย่างพี่อะ
อย่างพี่ก็บอกว่าไปรบเพื่อชาติ
อ่า
ตายก็ตายเพื่อชาติตายในสนามรบเป็นเกียรติแก่ตัวทหารตัวเราและเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเขาจะให้ท่องจนขึ้นใจท่องคำพวกนี้แล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะตายเพื่อชาติ
อ่า
นะครับให้ตายแบบห่มธงนอนตายมีความภาคภูมิใจเราได้ตายเพื่อประเทศชาติ
อืม อืม
มันจะถูกปลูกฝังมาแล้วก็เราก็ต้องทำแบบนั้น
อืม
แล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าไปรบ
อืม
ก่อนจะออกสนามรบเนี่ยอาดูหน้ากันไว้ กลับมาไม่ครบอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าจะเป็นใครอยู่ที่อยู่ที่ดวงอยู่ที่ว่าใครจะรอดมา
คือเหมือนนี้เหมือนนี้ไหม
รู้
ก่อนจะลบเนี่ยมันรู้อยู่แล้วสมมุติว่าพี่อ่ะมีสิบห้าคนชุดพี่เนาะ พี่รู้ละนั่งมองกันละสิบห้าคนเนี่ยกลับมาต้องมีใครที่ไม่ได้กลับมาแน่ๆคือมันรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วรู้ก่อนที่ออกไปว่าเอาดูหน้ากันไว้เลย ไปครั้งนี้ไม่รู้ใครจะรอดแล้วแต่ดวงกันแล้วกัน
อืม
ถ้าดวงดีก็ได้กลับมาถ้าดวงไม่ดีก็ถือว่าตายเพื่อชาติเราไปรบเพื่อชาติแค่นั้นเอง
อืม เหรออืม
พูดกันแบบนี้เลย
อืมแล้วสุดท้ายพี่อยากอยากอยากฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไหมว่าแบบ ทหารมันทำเพื่อชาติขนาดนี้แล้วอ่ะ ช่วยทำให้ทหารหน้าแนวเนี่ยทำงานได้ง่ายบ้างเหอะอยากฝากอะไรไหมพี่สุดท้ายละ
ก็อยากจะฝากทาง รัฐบาลทางรัฐมนตรีกลาโหมและผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีหน้าที่ทั้งหลายนะครับ ยังไงก็นะครับ อย่าให้ทหารต้องได้รับความกดดันทั้งร่างกายทั้งจิตใจจากฝ่ายเดียวกันเลยนะครับ การที่จะไปตั้งหน้ารอรอรอแบบนี้ไม่มีคำสั่งให้เข้ารบสักทีมันก็อึดอัดมันก็มีความกดดันทางทางร่างกายและก็จิตใจนะครับปล่อยให้ทหารได้ทำหน้าที่ตาม ยุทธวิธีของเขานะครับรับรองว่าแผ่นดินไทยเราจะได้กลับมาคืนอย่างแน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ